ผมว่าสิ่งที่น่ากลัวมากกว่ากลัวความกลัวนะคืออะไรรู้ไหมคือบุญคุณ คุณเชื่อผมเถอะ ไอ้ความกลัวหลายคนก็ไม่กลัวหรอกแต่สิ่งที่มันจุกอกมากกว่าความกลัวคือบุญคุณ ผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจากพรรคก้าวไกลหมายเลข 1ครับ เมืองในอนาคตน่ะที่เราทุกคนอยากให้เป็นมันคืออะไรอะถ้าเรามองในมุมของคนทั่วไปที่มีชีวิตอยู่ก็ต้องเป็นเมืองที่มีโอกาสที่จะตั้งตัวได้เห็นตัวเองในอนาคตมันดีกว่าวันนี้ถ้าคนทำมาหากินก็ต้องหวังว่าจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมีเงินออมที่เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันสำหรับคนที่มีเงินแล้วเป็นนักลงทุนแล้วเมืองเมืองนี้ก็ต้องเป็นเมืองที่น่าลงทุนเป็นเมืองที่น่าจะต้องขยายกิจการได้ลงทุนในธุรกิจใหม่ๆได้ใช่เมืองที่จะโอบรับความหวังของทุกคนที่รู้สึกว่าเราอยู่แล้วเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความยากจนมากขึ้นส่งผ่านความมั่งคั่งไปสู่คนรุ่นต่อไปได้นี่คือโจทย์ของเรา แต่เดิมน่ะผมก็มีความคิดว่าเฮ้ยผมเนี่ยก็มาจากคุณแม่ก็เป็นแม่ค้าคุณพ่อก็ขายผ้าก็ผ่านลุ่มลุ่มดอนดอนเจอวิกฤตเศรษฐกิจบ้านก็เดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินเฮ้ยผมก็ดิ้นรนขยันผมก็ยังได้ดีได้แต่เดิมเราเคยคิดอย่างนี้นะแล้วก็บ่นคนที่ไม่ขยันแต่พอเรากลับมาเราดูสังคมมากขึ้นเราคุยกับผู้คนมากขึ้นเราก็กลับมาตั้งคำถามว่า เมืองแบบไหนกันนะที่ผลักภาระในการเอาตัวรอดและดิ้นรนให้กับคนทั้งหมดและเอา rare case คือคนที่มันได้ดีขึ้นมาจากการดิ้นรนซึ่งมันมีน้อยเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆมาโฆษณาชวนเชื่อเพื่อหลอกพาคนไปตายอ่ะเหมือนกับที่บอกไงว่า 1,000 คนโดดลงแม่น้ำที่เชี่ยวกรากรอดมา1คนจากขอนไม้บางทีถามว่าเรากลับมาคิดนะเฮ้ยหรือเรารอดด้วยตัวเองจริงป่ะไม่หรอกบังเอิญเราโชคดีเจอเพื่อนที่ดีป่ะเราโชคดีที่เจอครูที่ดีป่ะแต่คนอื่นมันไม่ได้มีปัจจัยเหล่านั้นนี่เขาไม่ได้เจอขอนไม้ตรงนี้เอาไว้นี่ปรากฏรัฐหรือเมืองดันเอาเราบอกเฮ้ยข้ามมาเยอะๆเลยคนที่ไม่มีชูชีพอะไรกระโดดลงมาเลยคนที่เขาจมน้ำตายหายไปกับใต้แม่น้ำเนี่ยศพมันไม่เคยพูดได้สู้แล้วจนสู้ยังไงก็จนสู้ยังไงก็ตายกว่าแต่ก็พูดไม่เคยได้สื่อไม่เคยให้พื้นที่กับเขาไอ้คนที่สู้แล้วรอดสู้แล้วรวยมันได้พื้นที่ไง ดังนั้นให้เมืองใช้กลไกทางเศรษฐกิจแก้ปัญหาหรือสนับสนุนธุรกิจใหม่ๆได้ไหมล่ะการเก็บค่าธรรมเนียมภาษีป้ายภาษีที่ดินเราสามารถที่จะอุดหนุนให้กับธุรกิจใหม่ธุรกิจขนาดย่อมธุรกิจสร้างสรรค์ธุรกิจนวัตกรรมที่เกิดขึ้นใหม่ๆได้ไหมอ่ะ เพราะถ้าเกิดคุณปล่อยให้เขาคนตัวเล็กทำธุรกิจแล้วสู้กับคนตัวใหญ่โดยที่คุณไม่ให้แต้มต่ออะไรเขาเลยมันจะเกิดได้ยังไงก็ที่ผ่านมาก็คุณไม่เห็นเหรอว่าสตาร์ทอัพมันเกิดขึ้นน้อยมากๆบางคนบอกก็ต้องให้เขาสู้ในกติกาเดียวกัน เฮ้ย ภายใต้กติกาเดียวกันเอาตัวเล็กไปสู้กับรายใหญ่เนี่ยมันไม่แฟร์สินักมวยยังต้องน้ำหนักเท่ากันเลยแล้วเมืองนี้มันจะกลับมาน่าลงทุนอีกครั้งถ้าเกิดมีสวัสดิการที่ดีมีการแบ่งเบาค่าครองชีพรายได้สุทธิเขาจะมากขึ้นพอเขาหักค่าใช้จ่ายเขาก็เหลือกำลังซื้อกำลังซื้อก็จะกลายเป็นกำลังการบริโภคแล้วคนเรามันบริโภคไม่หมดหรอกถ้าเกิดว่าเขามั่นใจว่าเขามีความมั่นคงในชีวิตจากสวัสดิการของรัฐที่ได้คุณภาพเพียงพอเนี่ยเขาก็กล้ายิ่งกล้าบริโภคเลยนะ ต้องการผู้ว่าที่พร้อมปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเนาะคุณรู้ว่าในวันแรกที่ลงสมัครกับตอนนี้มุมมองผมเปลี่ยนไปมากเลยผมได้รับการฝากปัญหามานั้นโน้นนี้เต็มไปหมดเลยแสดงว่าอะไรครับผู้ว่าคือแหล่งรวมความหวังพอเราสาว เท้าเข้าไปเนี่ย มันเป็นปัญหาที่มันแตะกับกลุ่มเครือข่ายผลประโยชน์ทั้งสิ้นน่ะไม่งั้นมันไม่เลื้อรังมาเป็นหลายสิบปีหรอกคุณรู้ว่าปัญหากรุงเทพมหานครที่มันเป็นปัญหาเดิมๆมาหลายสิบปีเนี่ยมันไม่ได้แก้ยากนะแต่ไม่แก้ที่ไม่แก้เพราะอะไรมัน เจอกับเครือข่ายผลประโยชน์ต่างๆอ่ะแล้วคุณก็เว้นวรรคมันไงท่ามกลางความเดือดร้อนของประชาชนแล้วเขาก็จมอยู่กับเรื่องนั้นจนเขาสิ้นความหวังอ่ะแต่การเลือกตั้งมันทำให้เขามีความหวังกลับมาใช่ไหมผมคิดว่าเขาต้องการผู้ว่าที่พร้อมยืนหยัดในความถูกต้องและปกป้องเขาปกป้องผลประโยชน์ประชาชนยืนเคียงข้างเขาไม่ให้เขาเสียเปรียบผมย้ำเสมอว่ามันคือการไม่สนใจใยดีกับความเดือดร้อนของประชาชนแล้วรักตัวกลัวตายโปรเทคตัวเองผมว่าประชาชนไม่ได้ต้องการผู้ว่าแบบนั้นนะ ถูกไหม ผมว่าสิ่งที่น่ากลัวมากกว่ากลัวความกลัวนะคืออะไรรู้ไหมคือบุญคุณ คุณเชื่อผมเถอะ ไอ้ความกลัวหลายคนก็ไม่กลัวหรอกแต่สิ่งที่มันจุกอกมากกว่าความกลัวคือบุญคุณ แต่เนี่ยคือสิ่งที่ผมสบายใจรู้ป่ะ เพราะว่าไม่เคยมีนายทุนอสังหารายใดมีบุญคุณกับผมไงถ้าเกิดผู้ว่ากลัวก็ไม่ต้องมาลงเลือกตั้งแล้วถูกป่ะแต่ปัญหาที่แท้จริงมันไม่ใช่แค่ความกลัวหรอก มันคือบุญคุณ